สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำลาบหมูนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ วันนี้หนูเล็กจะพาทำลาบหมูนะคะ อย่างแรกค่ะ หมูสับนะคะ ต้นหอมซอยค่ะ มะนาวค่ะ หอมแดงซอยค่ะ ผักชีซอยค่ะ รากผักชีซอย น้ำปลา สาระแหน่ ผงชูรส ข้าวคั่ว พริกป่น เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ตั้งหม้อนะคะ เดี๋ยวเรามารวนหมูก่อนนะคะ ตั้งหม้อค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ ใส่รากผักชีค่ะที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปเพิ่มความหอมนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปจนหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็นำหมูค่ะ หมูสับนะคะ ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ไปคนค่ะ ค่ะ คนค่ะ คนนะคะ แล้วก็รวนค่ะ เราก็รอให้สุกก่อนนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ นี่ค่ะ คนค่ะ ค่ะ เราลาบหมูนะคะ นี่ค่ะ เราก็รอให้สุกค่ะ นี่ค่ะ หมูเรานะคะ นี่ค่ะ เราก็รวนจนสุกเลยค่ะ ค่ะตอนนี้หมูเราก็สุกนะคะ เดี๋ยวรอพักให้เย็นก่อนนะคะแล้วค่อยมาลาบค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาปรุงเครื่องเลยนะคะ หมูเราก็สุกแล้วนะคะ อย่างแรกค่ะ ใส่หอมแดงค่ะ ลงไปเลยค่ะ ต้นหอมค่ะ ที่เราซอยไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ผักชีค่ะ ลงไปเลยค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำปลาค่ะ คนค่ะ คนก่อนนะคะ นี่ค่ะ ลาบหมูแล้วค่ะ ใส่มะนาวค่ะ บีบมะนาวใส่ลงไปค่ะ พริกป่นค่ะ ที่เราคั่วไว้นะคะนี่ค่ะ คนค่ะ คนให้เครื่องส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็คนแล้วนะคะ ใส่ข้าวคั่วค่ะ คนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ลาบเราก็เสร็จแล้วนะคะ ใส่ใบสะระแหน่ค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะลาบหมูแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานเลยค่ะ ค่ะเราก็มาตัก ลาบเรานะคะ ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ตักใส่เลยค่ะ ลาบหมูเรานะคะ ค่ะ ตักใส่เลยค่ะนี่ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะหน้าตาน่าทานไหมคะ ลาบหมูเราก็เสร็จแล้วนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ